บทที่ 981 ไปเหยาอี้กรอกตาไปมา มือหนึ่งที่ถือกระบี่อยู่ตวัดสับลงไปกลางอากาศ แสงกระบี่ยาว2-3 จั้งพลันปรากฏขึ้น ตกกระทบลงบนกำแพงน้ำแข็งอย่างแรง และทิ้งรอยลึกเอาไว้ หานลี่เห็นเช่นนั้นก็หน้าเปลี่ยนสี ผ่านมาหลายปีขนาดนี้ ไอวิญญาณบนกระบี่บินเล่มนี้ยังไม่หมดไป เห็นได้ชัดว่าเจ้าของของมันเสียเวลาไปมากกับการหลอมกระบี่บินเล่มนี้ขึ้นมา และดูจากอานุภาพของมันแล้ว เจ้าของกระบี่เล่มนี้น่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมขั้นปลาย แต่มันแปลกไปหน่อย ผู้บำเพ็ญเพียรระดับนี้ไม่น่าจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ อังจากที่ไปเหยาอี้พลิกกระบี่เล่มนี้ไปมา2-3 ครั้งแล้ว ก็ไม่พบลักษณะพิเศษอะไร ใบหน้าจึงเผยแววความสงสัยออกมาหลายส่วน ให้ผู้แซ่หานดูหน่อยได้หรือไม่ หานลี่เอ่ยปาก
สหายจะต้องมีมารยาทขนาดนั้นทำไม เอาไปเถิด ไปเหยาอี้ฉีกยิ้มเบิกบาน พลันดีดนิ้ว กระบี่บินในมือบินมาหาหานลี่ หานลี่ใช้มือหนึ่งคว้าเอาไว้ ดูดกระบี่บินเข้ามาในมือ จากนั้นก็ก้มหน้าลงมองอย่างละเอียด หลังจากผ่านไปชั่วครู่ เขาก็ขมวดคิ้วอย่างไม่ใส่ใจ ทำไม พี่หานมองอะไรออกหรือ ไปเหยาอี้เอ่ยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น
เยี่ยม เชิญสหาย ไปเหยาอี้ขบคิดเล็กน้อยแล้วพยักหน้า ชูมือขึ้นปล่อยร่มหยกสีขาวโพลนเล่มหนึ่งออกมา จากนั้นร่างกายเย้ายวนฮอพลิ้วไหว ย่างกรายเข้าไปในถ้ำก่อน หานลี่หัวเราะน้อยๆออกมา ชูไปยังกระบี่บินสองสามเล่มที่อยู่เหนือหัว กลายเป็นเกราะป้องกันลำแสงสีทองห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ แล้วถึงเดินเข้าไปด้วยสีหน้าราบเรียบ ภายในถ้ำนั้นมืดสนิท ได้ยินแต่เพียงเสียงลมและเสียงกรีดร้องแว่วมาเท่านั้น ภูตผีที่อยู่ด้านในดูเหมือนว่าจะพบการมาเยือนของทั้งสองคน พวกมันจึงยิ่งดุร้ายมากขึ้น แต่ฟังจากน้ำเสียงแล้ว กลับอยู่ไม่ค่อยไกลนัก ดูแล้วที่นี่คงไม่ใหญ่นัก รับมือได้ง่ายหน่อย
หานลี่ เอ่ยพึมพำ ชูมือขึ้น ศิลาแสงจันทร์เปล่งแสงสีขาวสว่างวาบเหนือศีรษะของทั้งสองคน จากนั้นเขาก็ร่ายอาคมสายหนึ่งออกไปโจมตี ชั่วขณะนั้น ศิลาแสงจันทร์พลันเปล่งแสงเจิดจ้าทำให้มองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจน แต่เป็นเพราะมีหมอกทมิฬสีดำสนิทขวางกั้นอยู่ ในจุดที่อยู่ค่อนข้างไกลก็ยังคงรางเลือน หลังจากเดินตามทางเดินของถ้ำไป 50-60 จั้ง ทันใดนั้นลำแสงพลันสว่างวาบ เบื้องหน้าไม่ไกลหนักมีทางเข้าแห่งหนึ่งปรากฏขึ้น มีลำแสงสีเขียวจางๆสาดแสงออกมา หานลี่และไบเหยาอี้มองสบตากันแวบหนึ่งด้วยความตะลึงงัน ถ้ำทั้งหมดด้านหน้าของพวกเขาที่เคยตรวจสอบต่างเย็นเยียบและมืดมนเป็นพิเศษ ลำแสงสักนิดก็ไม่มี และยิ่งไปกว่านั้นยังเหมือนกันหมด ล้วนเป็นถ้ำเหมืองแร่ที่ถูกทิ้ง ไม่มีค่าอะไรแม้แต่น้อย
ทว่าจากพลังยุทธของหานลี่ ถึงแม้ว่าในใจจะมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกสองส่วน แต่ก็ไม่ได้หวาดกลัว หลังจากที่นำร่มหยกมาต้านทานอยู่เบื้องหน้า ร่างของไบเหยาอี้ก็พลิ้วไหวมาปรากฏตัวอยู่ตรงทางเข้า มองเข้าไปด้านในแวบหนึ่ง สตรีผู้นี้หน้าซีดเผือดในทันที หานลี่มาปรากฏตัวด้านข้างของสตรีผู้นั้น หลังจากกวาดสายตามองไป ก็หน้าเปลี่ยนสีไปเล็กน้อยเช่นกัน นี่คือถ้ำหินย้อยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 กว่าจั้ง เพดานถ้ำและกำแพงทั้งสี่เปล่งแสงสีเขียวอ่อนออกมา และตรงใจกลางมีเสาศิลาสูง2-3 จั้งตั้งตระหง่านอยู่เสาหนึ่ง เสาศิลานี้ไม่สะดุดตาเลยแม้แต่น้อย มันหยาบและเรียบง่าย แต่ด้านบนมีซากศพที่แห้งกรังถูกผูกเอาไว้บนนั้นแน่น ซากศพแห้งนี้มีเรือนผมสีดอกเหลา ร่างกายเปลือยเปล่าเป็นสีดำสนิท ใบหน้าก้มต่ำลงทำให้มองเห็นใบหน้าไม่ชัดเจน แต่หน้าอกกลับถูกคนใช้มีดที่แหลมคมผ่าออก ตับไตไส้พุงกองออกมาอยู่ด้านนอก สถานการณ์ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึงไปเหยาอี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหานลี่ที่ไม่ได้เตรียมใจ ก็ยังอดที่จะรู้สึกสยองไม่ได้ หานลี่เม้มริมฝีปาก ตอนที่กำลังคิดจะเอ่ยปากนั้น กระบี่บินสีฟ้าเล่มนั้นที่อยู่ในมือ ก็เปล่งเสียงร้องคำรามยาวๆออกมาไม่หยุด จากนั้นพลันสั่นคลอนอย่างรุนแรง หานลี่ใจเต้น โยนกระบี่บินเล่มนั้นขึ้นไปกลางอากาศอย่างไม่ต้องคิด
ชั่วขณะนั้นลำแสงสีฟ้าสายหนึ่งพลันพุ่งตรงไปยังเสาศิลา แต่เมื่อเข้าใกล้เสาศิลา กระบี่เล่มเล็กที่แต่เดิมมีขนาดครึ่งฉือก็หมุนวนเริงระบำอยู่รอบๆซากศพแห้งรอบหนึ่ง และเปล่งเสียงร้องคำรามอย่างเศร้าโศกออกมา ซากศพแห้งนี้คือเจ้าของกระบี่บินเล่มนี้หรือ ดูแล้วไม่ใช่แค่แก่นจิตวิญญาณสีทองที่ถูกคนขโมยไป คาดไม่ถึงว่าแม้แต่ชีวิตน้อยๆก็ไม่อาจรักษาได้ ไปเหยาอี้ถอนหายใจยาวออกมา ใบหน้าเผยสีหน้าทนไม่ได้ออกมา เขาไม่ได้ตายแบบธรรมดาธรรมดา แต่ถูกสังเวยด้วยเคล็ดวิชาทมิฬ หานลี่กลับเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา
สังเวย ไปเหยาอี้พลันตกตะลึง ถึงได้สนใจเขตอาคมขนาด10กว่าจั้งที่เลือนลางบนพื้นถ้ำ แต่แค่เวลามันผ่านมาค่อนข้างเนิ่นนานแล้ว กว่าครึ่งจึงถูกฝุ่นสีเทาปกคลุมเอาไว้ จึงทำให้นางไม่ทันมองเห็น
ส่วนเป็นเขตอาคมสังเวยชนิดใดนั้น ต้องฟื้นฟูเขตอาคมก่อนถึงจะบอกได้ หานลี่พยักหน้าอย่างราบเรียบ นั่นมันง่ายมาก เรื่องนี้มอบให้ข้าเถิด ใบเหยาอี้หัวเราะน้อยๆออกมา อ้าปากออกพ่นประติมากรรมน้ำแข็งที่ดูเหมือนพัดเล่มเล็กๆออกมา จากนั้นลำแสงเหมันพลันสว่างวาบ ชั่วพริบตาตัวพัดพลันขยายขนาดขึ้น2-3จั้งและตรงไปยังพื้นของถ้ำ พายุสีเหลืองเข้มกลุ่มหนึ่งหมุนวนออกมาจากพัด ชั่วครู่ก็ปัดเอาเศษฝุ่นดินบนพื้นออกไป เวลานั้นทั้งถ้ำพลันเปลี่ยนเป็นขมุกขมัว คนยื่นมือออกไปก็มองไม่เห็นนิ้วทั้งห้า แต่บนร่างของหาลี่และไปเหยาอี้มีม่านแสงเทวาของยมโลกม่วงอยู่ บวกกับลำแสงวิญญาณที่ปกป้องร่าง แน่นอนว่าจึงทำเป็นมองไม่เห็นพายุฝุ่นพวกนี้ ทั้งสองคนแค่มองไปที่เขตอาคมบนพื้น ดูเหมือนจะไม่สนใจสิ่งอื่น
ในตอนนั้นเอง ด้านหลังของพวกเขาห่างออกไป10กว่าจั้ง มีลำแสงลึกลับสว่างวาบขึ้นเหนือพื้นดิน วัตถุสีดำสนิทชิ้นหนึ่งผุดขึ้นมาจากพื้นอย่างเงียบๆหมอบอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน หานลี่และพวกทั้งสองยังคงไม่ได้หันกลับมาท่าทางเหมือนยังไม่รู้ เงาสีดำเห็นเช่นนั้นดวงตาที่แดงก่ำทั้งสองก็ฉายแววโหดเหี้ยม หลังจากที่ร่างกายพลิ้วไหวก็พุ่งเข้ามาราวกับลูกธนู ระหว่างทางพลันเอียงศีรษะเสียงพรึบดังขึ้น ลำแสงสีดำสายหนึ่งสว่างวาบและพ่นเข้าใส่ไปเหยาอี้ คาดไม่ถึงว่าเงาร่างสีดำคิดจะลอบโจมตีหานลี่และไปเหยาอี้ทั้งสองคนพร้อมกัน
ในชั่วพริบตานั่นเอง หานลี่กลับปลบมือ มือลำแสงสีเขียวข้างหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศในถ้ำและตะปบลงไปด้านล่างอย่างรุนแรง คาดไม่ถึงจะคว้าเอวของเงาสีดำเอาไว้อย่างแม่นยำ ส่วนลำแสงสีดำที่พุ่งเข้าใส่สตรีสวมชุดชาววังนั้น กลับถูกการเคลื่อนไหวของร่มในมือเรียวที่ปรากฏขึ้นด้านหลังตอนไหนก็ไม่รู้สะบัดออกไปเบาๆ เมื่อสัมผัสกัน ผิวของร่มพลันเปล่งแสงสีขาวสว่างวาบ ชั่วขณะนั้นลำแสงสีดำพลันถูกดีดออกไปอย่างไร้ผล ชั่วครู่ก็จมหายเข้าไปในกำแพงหินด้านหนึ่งอย่างไร้ร่องรอย เหลือเอาไว้เพียงรูลึกประมาณ2-3 ชุน ตอนนั้นไปเหยายี่ถึงได้มองไปทางเงาสีดำที่อยู่ในมือลำแสงด้วยรอยยิ้ม คาดไม่ถึงว่าจะเป็นอสุรพิษประหลาดตัวหนึ่ง ที่มีใบหน้าเหมือนวานร และลำตัวมีแขนยาวคู่หนึ่งงอกออกมา ตัวประหลาดตัวนี้มีเกล็ดสีดำสนิททั่วเรือนร่าง ยาวประมาณ 3-4 จั้ง มือทั้งสองถือหอกกระดูกยาว2-3 ฉือเอาไว้ ดูแหลมคมมาก ถึงแม้ว่าตัวประหลาดจะถูกมือลำแสงคว้าเอาไว้ แต่กลับยังคงพยายามดีดดิ้นด้วยความโหดเหี้ยม ดวงตาสีแดงโลหิตคู่นั้นจ้องมายังทั้งสองด้วยความโกรธแค้น ราวกับว่าเป็นศัตรูคู่แค้นกับทั้งสองอย่างไรอย่างนั้น
นี้วานรสามานย์ยังมีภูตผีชนิดนี้อยู่อีกหรือ ไปเหยาอี้เห็นรูปร่างของตัวประหลาดตัวนี้พลันตกใจ ได้ยินว่าภูตผีชนิดนี้เกิดจากความโกรธแค้นของมนุษย์ในที่ที่มีความชั่วร้ายหนาแน่น นิสัยดุร้ายโหดเหี้ยม ชอบกินมันสมองของมนุษย์ และยิ่งไปกว่านั้นยังชอบเลียนแบบเสียงต่างๆของเหล่าภูตผี ดูแล้วเสียงร้องของซากหลอมคงเกิดจากการเลียนแบบของภูตผีตนนั้น จุจุก่อนหน้านี้ข้าแค่เคยเห็นภาพมาจากในตำราเท่านั้น นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้พบภูตผีชนิดนี้ ทว่าภูตผีชนิดนี้ก็ไม่ได้ถือว่าร้ายกาจนัก ฝีมือแค่นี้ยังกล้ามาลอบโจมตีพวกเรา ช่างรนหาที่ตายจริงๆ หานลี่จ้องไปยังภูตผีตนนั้นสองสามครั้ง ปากก็อืออย่างไม่ใส่ใจ
ปีศาจชั่วร้ายเช่นนี้เก็บไว้ทำไม สังหารไปน่ะดีแล้ว ไบเหยาอี้กลับรังเกียจภูตผี วานรสามานตัวนี้เป็นอย่างมาก ใบหน้างดงามเปลี่ยนเป็นเย็นชา ยื่นนิ้วชี้ไปที่มัน ชั่วขณะนั้นลำแสงเหมมันสายหนึ่งพลันบินออกมา หลังจากล้อมรอบภูตผีตนนั้นเอาไว้ มันก็พลันกลายเป็นปฏิมากรรมน้ำแข็ง ฮานลี่ฉีกยิ้มเบิกบานไม่ได้กล่าวอะไร แต่ภายใต้ความคิดที่เคลื่อนไหว จู่ๆมือลำแสงสีเขียวก็ออกแรงที่นิ้วทั้งห้า ชั่วขณะนั้น ปฏิมากรรมน้ำแข็งพลันแตกออกเป็นเสี่ยงๆ กลายเป็นกองเศษน้ำแข็งที่ตกอยู่บนพื้น เวลานี้บนพื้นถ้ำเต็มไปด้วยฝุ่นละอองสีเหลือง เขตอาคมทรงกลมเผยออกมาทั้งหมด หานลี่หรี่ตาทั้งสองข้างลง เดินเข้าไปในเขตอาคมอย่างไม่รีบร้อน ส่วนไบเหยาอี้กลับดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจสิ่งนี้เท่าไหร่นัก ดวงตาสดใสกรอกไปมารอบๆ ไม่หยุด ดูเหมือนว่ากำลังตามหาอะไรสักอย่างอยู่ เขตอาคมนี้คือเขตอาคมหลอมวิญญาณชนิดหนึ่ง ทั้งยังเป็นชนิดที่โบราณเอามากๆ และยิ่งไปกว่านั้น หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ในที่สุดหานลี่ก็เอ่ยปากพลางขบคิด
ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไร ไปเหยาอี้เลื่อนสายตาไปที่เขตอาคม และเอ่ยถามด้วยความสงสัย และยิ่งไปกว่านั้น เขตอาคมนี้ยังจารึกช่วงเวลาเอาไว้ ดูเหมือนจะมีมายาวนานกว่าซากศพแห้งอย่างมาก น่าจะถูกสร้างขึ้นในสมัยโบราณ หานลี่เอ่ยอย่างมั่นใจ มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ พี่หานวินิจฉัยได้อย่างไร ไปเหยาอี้จ้องไปยังหานลี่ด้วยความตกใจ นี่เดาจากประสบการณ์ของข้าน้อยเท่านั้น บางทีผู้แซ่หานอาจจะเดาผิดไป ครั้งนี้หานลี่กลับหัวเราะฮ่าฮ่าออกมา พลางเอ่ยรับมือไปอย่างลวกๆ
ไปเหยาอี้พลันตกตะลึง จากนั้นพลันปิดปากหัวเราะเบาๆออกมา แต่ไม่ได้เอ่ยซักถามต่อ
ไม่ว่าเขตอาคมหรือซากศพแห้งมีอะไรผิดปกติ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเรา ที่นี่ไม่มีของสิ่งอื่นแล้ว พวกเราออกไปกันเถิด สตรีผู้นั้นเอ่ยชักจูง จากนั้นพลันชูมือหนึ่งขึ้น คว้ากระบี่บินสีฟ้าเล่มนั้นเอาไว้ในมืออีกครั้ง แล้วเก็บใส่ย่ามเก็บของ นั่นก็มีเหตุผล หานลี่พยักหน้าเห็นด้วย ทันใดนั้นทั้งสองก็ตรงไปที่ทางออก ตอนที่เข้าใกล้ทางเข้า หานลี่กลับรู้สึกผิดปกติขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ฝีเท้าหยุดชะงักลง แล้วหันกายกลับไปเหลือบมองซากศพแห้งนั้นแวบหนึ่ง
ทำไม มีอะไรผิดปกติเหรือ ไปเหยาอี้รู้สึกประหลาดใจขึ้นมา หานลี่ไม่ได้ตอบกลับสตรีผู้นี้ในทันที หลังจากที่แววตาสว่างวาบสองสามครั้ง จู่ๆก็ชูมือหนึ่งขึ้น นิ้วหนึ่งขยับเล็กน้อย เสียงฟ้าร้องที่ทุ้มต่ำดังขึ้น ปลายนิ้วมีลำแสงสีทองสว่างวาบ ประจุไฟฟ้าสีทองบางๆสายหนึ่งดีดออกมา โจมตีไปยังซากศพแห้งบนเสาหินที่อยู่ไกลออกไป